สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของชุมชนในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยนนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์หรรษามากๆนะฮะอยู่กับเราสองคนครับผมจโลธนภัทร
ชุมชนแชมเปี้ยน แชมเปี้ยน ค่ะ และมินพุทธิดาค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ฮะก็จะเป็นเรื่องราวเอาใจของคนที่ชอบกินข้าวเหนียวนะผมชอบกินข้าวเหนียวมากชอบไหม
อ้าว ชอบแต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์เขาส่งมาเยอะแยะมากมายคือมีเรื่องข้าวเหนียวอย่างเดียวเหรอ
เฮ้ย มีมากกว่านั้นมีมากกว่านั้นแต่จะบอกว่าข้าวเหนียวที่พูดถึงนี้ไม่ได้เป็นของกินนะ
อ้าว
นี่แต่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นึ่งข้าวเหนียว ถ้าเกิดพูดถึงอุปกรณ์นึ่งข้าวเหนียวนึกถึงอะไร
ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหม
เออเป็นรูปอย่างนี้เหมือนเหลี่ยมๆมันเหลี่ยมๆหวดนึ่งข้าวเหนียว
อย่างนี้ เขาเรียกว่าหวดนึ่งข้าวเหนียว หวดนึ่งข้าวเหนียวแต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะพาไปดูหวดนะฮะจะพาไปดูอุปกรณ์ที่เรียกว่ามวยนึ่งข้าวเหนียวนะครับเป็นของชุมชนบ้านทุ่งแต้ที่จังหวัดยโสธรครับงงไหม
งงไม่เคยเห็น
หวดกับมวยต่างกันยังไงเอาเท่าที่ พี่เข้าใจนะครับคือหวดอย่างที่มิ้นบอกว่ามันจะเป็นแบบ
ค่ะ
ทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างนี้เป็นแบบเหมือนกรวยๆ
เหลี่ยมๆค่ะ
นะครับแต่ว่ามวยนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนทรงกระบอก อันนี้ที่เคยเห็น
กลมๆหมอ
กลมๆกลมๆหน่อยเป็นกระบอกนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าการใช้งานต่างกันแค่ไหนยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปนะฮะจากอินฟลูเอนเซอร์ของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ลิปตันได้มาเยือนบ้านทุ่งแต้ หมู่บ้าน ที่เต็มไปด้วยความสวยงาม วัฒนธรรม เรื่องราววิถีชีวิต ชุมชนแชมเปี้ยนของเราในวันนี้ ลิปตันอยู่ที่บ้านทุ่งแต้ จังหวัดยโสธร ซึ่งมีภูมิปัญญาการสานมวยนึ่งข้าว ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 100 ปี
ยายคะ ไอ้มวยนึ่งข้าวเนี่ยเขาท กันมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ยายจำความได้กะเฮ็ดมวยมาตลอดพ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดมาตลอด เริ่มต้นก็ไปตัดไม้ตัดไม้มาแล้วก็มาเลื่อยมาจักตอกแล้วก็มาขูด แล้วก็ มาก่อมาสาน แล้วก็ดีดกงเข้ากงแล้วก็นึ่งข้าวได้เรียบร้อย
เราหาไม้ไผ่ได้จากไหนคะ
ก็บางที่เขาก็ตัดมาขาย ไม้ลำหนึ่งก็แพงอยู่เด้200 300ลำใหญ่ๆแน่ก็300ลำน้อยแน่ก็200กว่าบาท
และการขายเนี่ยเขาขายกันยังไงอะคะ
เฮาเฮ็ดแล้วก็สิมีแม่ค้ามารับเอาแม่ค้าเขาก็สิไปขายผ่านทางออนไลน์ขายเขาสิมารับนำแม่ค้านำอีกก็มีขายผ่านออนไลน์ก็มี
หนึ่งวันกับการมาเยือนบ้านทุ่งแต้ ในฐานะของคนแปลกหน้า แต่กลับไม่ได้ทำให้ลิปตันแปลกแยกเลยแม้แต่น้อย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างวัฒนธรรม เรื่องราว วิถีชีวิตชุมชน ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่า ชีวิตอาจจะไม่ได้ตามหาสิ่งที่ดีที่สุด ขอแค่ส่วนผสมที่เหมาะสมกับเราที่สุด ก็เพียงพอ
นี่แหละฮะโอ้โห มวยนึ่งข้าวเหนียวนะครับที่ถือว่าเป็นหัตถกรรมจากภูมิปัญญาของไทยเรานะครับต้องขอขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ประจำโครงการชุมชนแชมเปี้ยนของเราด้วยนะครับน้องลิปตันบอกเลยว่าถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ละเมียดละไมแล้วก็สวยงามมากๆนะครับปรบมือให้เลย
เก่งมากๆเลย
นะครับเก่งมากๆเก่งมากๆจริงๆนะเดี๋ยวเราดูผลงานต่อไปของน้องลิปตันนะครับแล้วตอนนี้นะครับเพื่อที่จะมาทำความรู้จักกับมวยนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ชุมชนบ้านทุ่งแต้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับนะฮะคุณสุวารีภาพหบนะครับประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลทุ่งแต้นั่นเองนะครับขอเรียกว่าแม่สุวารีนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผม
ะ
ค่ะ
นี่อธิบายหน่อยว่าชุมชนของเรานี่คือเป็นยังไงบ้าง
ชุมชนทุ่งแต้เป็นชุมชนใหญ่เพราะว่ามี4หมู่บ้านอยู่รวมกัน
ครับ
แล้วก็มีถนนหลักแบ่งกลางเลยเวลาเราทำกิจกรรมเราจะทำร่วมกันทั้ง4 หมู่บ้านเลย
อืม ครับ โอ
แล้วงานหลักนอกจากที่เราทำนานี่
้
ค่ะ
เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
ไม่รู้เสริมหรือรอง เพราะว่า <laughs> ทำรายได้ได้ดีมากก็คือสานมวยนึ่งข้าวค่ะ
<laughs> ครับผม โอ
โอ้ต้องเป็นอาชีพห้ลักแล้วถ้าอย่างนี้โอ้
เนาะถ้าทำอะไรได้ขนาดนั้นนะเนาะนะครับแต่เห็นว่าที่บ้านทุ่งแต้เนี่ยเป็นตำนานการสานมวยนึ่งข้าวเหนียว
รู้หลักแล้ว
อันนี้คือเป็นตำนานแสดงว่าเป็นเจ้าแรกเลยไหมฮะแล้วทำมานานแค่ไหนฮะ
ประมาณ60 กว่าปีมาแล้วเกือบ 100 ปีแล้ว
โอ้ก็นานนะ
เขาทำมาอยู่แล้ว
เออแม่คะแล้วมวยนึ่งข้าวกับหวดนึ่งข้าวมันต่างกันยังไงอะ
อันนี้คือมวย
อันนี้คือมวยนึ่งข้าว
และอันนี้ล่ะคะ
นะคะ ตัวนี้หวด
หวดนึ่งข้าว
ดูรูปทรงเขาก่อน
ใช่เขาต่าง
อืม
ข้างหน้าเขาต่างกันแล้ว
มากค่ะ อันนี้เขาดูแข็งแรงมากเลย
เขาแข็งแรงมากตัวนี้มีชั้นเดียว
อืม
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้มี3 ชั้น
สามชั้นเหรอครับมีชั้นอะไรบ้างฮะ
3 ชั้น ข้างในนี้จะมี2อยู่ตรงนี้ทีนี้ชั้นที่3เรามาเสียบเพิ่มตรงนี้
อ่า อ๋อ
อ๋อ
แล้วตัวนี้ก็เย็บด้วยหวายอันนี้คือดั้งเดิมสุดๆยังมีทำอยู่ตัวนี้เวลานึ่งข้าวเหนียวก็นึ่งได้ไหมนึ่งได้
อ๋อ ได้อ่า
ตัวนี้นึ่งได้ไหม
ได้
ได้แต่ตัวไหนข้าวมันจะนุ่มก็คือตัวนี้เพราะว่ามันหลายชั้นไงมันจะอบอยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้วจุดเด่นของมวยนึ่งข้าวที่ชุมชนบ้านทุ่งแต้ของเราอยู่ที่ตรงไหนฮะ
ความคงทน
อ่า
สวยเวลานึ่งก็เหมือนกับแม่บอกนั่นแหละก็คือมัน
อืม
จะทำให้ข้าวนุ่มได้ดีกว่ากัน
ครับอ่ะแต่ว่าเราอยากจะเห็นขั้นตอนการทำคร่าวๆเห็นบรรดาแม่ๆนี่นั่งสานกันอยู่ตรงนู้นเลยไปดูกันหน่อยไหมค่ะไปดูกันหน่อยดีกว่าไป
ไปดูสิคะ ไป
เอาเริ่มแรกมีไม้ไผ่มาแล้วเลือกมา
ค่ะ
ครับ
แล้ว
อันนี้เลือกไม้ไผ่มาแล้ว
ก็มาตัดออกเป็นปล้องแบบนี้ค่ะน้อง
มาตัดออก อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่
อันนี้
เสร็จแล้วก็ผ่าพอเราผ่าออกมาก็จะ
ผ่า
ให้เป็นแบบนี้
ได้อันเล็กอันน้อยมา
อย่างนี้
อ๋อเป็นแบบนี้
ผ่าออกมาให้เป็นอย่างนี้เล็ก
ผ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเขาเรียกว่ามาหลาบมาเหลาออกเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้
มาเหลา
ๆอ๋อ
กำลังทำอยู่
อ๋อนี่ผ่าออกอย่าง
นี่
ใช่ค่ะ
นี้ อุ้ยแต่ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะเพราะว่าแบบ
กูแปลว่าไม้ไผ่เขาอ่อนมากเลยนะคะแบบว่า
ใช้มีดอะใช้มีดแบบดีมากเลยอะ
หลังจากเป็นเส้นแล้วน้องเขาก็จะเอาไปขูดเสร็จแล้วก็จะไปตากแดดให้แห้ง
เอา
นี่อัน
คือแบบ
ก็เป็นแบบ
นี้คือแห้งแล้ว
นี้
นั้นใช่ค่ะแห้งแล้วขั้นต่อไปก็คือเอามาก่อเป็นมวยแล้วทีนี้
อ๋อ ผ่านเริ่มใช่ไหมคะนี่ อ๋อเป็นแบบนี้นี่คือถูกเริ่ม
เอา
อ๋อ
ต้นแล้ว
มาก่อเดี๋ยวนี้กำลังก่อแล้วทีนี้หลังจากก่อตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะวงให้มันเป็นวงกลมมันก็จะแบบนี้เสร็จแล้วก็เราก็สาน
ครับ อ๋อ
ใบหนึ่งก็จะมีอยู่2 ชั้นปกตินะ
ครับ
ก็คือ2 ชั้นลายเวียนตรงนี้ก็จะอยู่ข้างใน
อ่า ครับ
ลายสองยืน
ก็อย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ว
สอง
เอา
ก็ประกบ
ชิ้น
ไม่
กัน
สองชิ้นประกบกันอย่างเงี้ย
ต้องกลัวเลยเอาใส่ลงไปเลย
อ๋
อ๋อประกบกัน
อ
ซ้อนกันลงไป
ที่มันหนาเพราะว่ามันสอง่ใบ
ใช
สองไม้
ประกบ
สองชิ้นประกบกันที่นี่เป็นสามชั้นก็จะเอาไอ้มาเสียบอีกที
อืม โอ้ยแล้วคือไม้ไผ่หนึ่งลำเนี่ยเราสามารถทำเป็นมวยนึ่งข้าวเหนียวได้เยอะไหมฮะครับ
ก็ประมาณตั้งแต่30ถึงประมาณ50ถ้าลำใหญ่นะส่วนปลายของมันก็จะเอาไปทำเป็นขอบตรง
อ่
อ๋
นี
าความแข็งแรงข้าง
้
อ
ในอย่างนี้
ขอบตรงนี้
อ่า อ่า
แล้วที่เหลือก็จะมาทำเป็นเส้นตรงนี้
อ๋อ
อืม
เส้นที่เนี่ยเส้นตรงนี้
อ๋อเส้นที่มันล็อกให้
อ๋
ใช่เป็น
สองใบอยู่ด้วย
อ
ล็อกชั้น
กัน
โหก็ได้หลายใบเหมือนกัน
3 คือไม่ได้ทิ้งอ่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ใช้เวลาเยอะกว่าไหมคะเนี่ยหนูว่านี่มันดูแบบเล็กๆลง
อันนี้เล็กๆอ้าว
อันนี้มวยซิ่ง
มวยซิ่ง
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 สำหรับนึ่งในหม้อหุงข้าว
อ๋อนึ่งในหม้อหุงข้าวได้ด้วยแต่เนี้ยอยากเห็นวิธีการใช้งาน
ใช่
อ่า
ว่าใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปทางนู้นกัน
ไปค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการนึ่งข้าวแบบปกติ
ค่ะ
นะครับที่บอกว่าถ้าเกิดมันสุกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะนุ่ม
ค่ะ
กว่าหวดแบบธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมสนใจนี้มาก
อันนี้
เพราะว่าเป็นคนอยากจะกินข้าวเหนียวแต่นึ่งยากมากเลยอ่ะผม
นึ่งไม่เป็น
การจะได้นิดนึง
วิธีนึ่งนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งนิ้ว
1 นิ้ว
ค่ะให้มันท่วมตรงไหนคะ
ท่วมประมาณนี้
อ๋อท่วมตรงนี้
ข้าวเหนียวที่เราแช่ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็เอาใส่
ครับต้องแช่ข้าวเหนียวก่อน3 ชั่วโมง
ค่ะก็เอาใส่ลงในนี้ตัวนี้ยังไม่ใช้นะเอาไว้ข้างนอกก่อนแล้วก็ปิดฝา
ครับ อ๋อแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็รอให้มัน
แล้วก็ให้มันสุกอันนี้คือสุกแบบปกติให้มันดีขึ้นเอง
สุกเลย ค่ะ ดีดขึ้นเองเลย
อ๋อเหรอ
เราไม่ต้องมาคอยเช็คเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนนึ่งข้าวสวย
อ๋อ
ใช
ธรรมดา
่
แล้วอย่างนี้เราขายยังไงฮะ
ขายชิ้นละ150 บาท
110 บาทเองนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นมวยทั่วๆไป
ใช้เวลาทำเนาะ
อันใหญ่อันเล็กมีราคาเท่าไหร่บ้าง
อันใหญ่อันเล็กก็ไอ้ใบหวายเนี่ย
ครับ
อ๋ออันนี้ตูดหวาย
ก็จะเป็น 200
อันนี้ตูดหวาย 200
อ๋ออันนี้ 200 บาท
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยคะ
อันนี้เป็นหวาย
เป็นหวายเป็นธรรมชาติ
ครับ
ตัวนี้ก็120
120ก็คือแล้วแต่ขนาดก็คือหลักร้อย
ค่ะ
น้องมิ้นเห็นไหมดอกไม้ตรงนี้
ใช่ ใช่หนูกำลังจะทัก
นี่อันนี้ก็คือทำมาจากเขาเรียกว่าอะไรทำมาจากตอกแล้วคือตรงนี้ก็คือเอามวยนึ่ง
สวยมากเลย
มวยนึ่งข้าวจะขนาดเล็ก
เนี่ย
อันจิ๋ว
ขนาดเล็กแล้วมาทำเป็นแจกัน
จิ๋วค่ะ
ดูน่ารัก
ดอกไม้
ใช่
เป็นทำเป็น
มาก
ค่ะ
แจกันออกมา
อันนี้ก็สวยนะแต่นะครับอ๋อแม่ๆจากชุมชนบ้านทุ่งแต้นะฮะมาเยือนรายการของเราทั้งทีนะครับมีลายพิเศษน้องมิ้นกระติกข้าวเหนียวลายชุมชนแชมเปี้ยนนี่
ชุมชนแชมเปี้ ยน นี่ค่ะชม
นี่หมุนไป
ชุม
ชุมชนแชมเปี้ยน
ชน
และยังไม่พอครับพอเปิดฝาสิ
นี่ ฟึ
เป็นอีกคำหนึ่งก็คือจาก
ม
จาก
ทุ่ง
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 แต
แต้
่
ยะ
ยะ
โส
โส
ธรโอ่
นี
นี่คือเป็นลายที่ทำมาเพื่อรายการของเราโดยเฉพาะเหรอครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเราทำมาเพื่อที่จะเอามาแจกคุณผู้ชมฮะที่เป็นแฟนรายการของเรา
เป็นของรางวัล นี
ใครอยากจะได้บ้างนะครับถ้าเกิดอยากจะได้เดี๋ยวเข้าไปดูกติกาได้นะครับที่
่
Facebook Fanpage ชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับ
ค่ะ
ไปลองดูว่าเราให้เล่นอะไรยังไงบ้างไม่ยากไม่ยากแล้วก็รอลุ้นนะครับเป็นกระติกข้าวเหนียวชุมชนแชมเปี้ยน Limited Edition บอกเลยว่า
มีทั้งหมดกี่รางวัลคะเนี่ย
มีแค่รางวัลเดียวถูกไหมฮะ
โอ้ยมีแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นเลยนะ
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในโลกบอกเลย
แล้วสีบอกเลยว่าสีตรงนี้คือสีสดแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องเยี่ยมเยี่ยมมากนะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแล้วก็อยากจะสั่งซื้อมวยนึ่งข้าวเหนียวของเรานี่คือสั่งซื้อได้จากที่ไหนไงบ้างครับ
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาอาชีพตำบลทุ่งแต้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
กับคุณพนิดาหรือว่า
ครับ
ค่ะ
จะสั่งผ่านทางศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชก็ได้เหมือนกันค่ะ
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวจะมาโชว์การแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นการแสดงท้องถิ่นประจำชุมชนของเราให้ได้ดูกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เกริ่นคร่าวๆได้ไหม ชื่อการแสดงคืออะไร
เพลินใจไฟตุมกา
นี่ เพลินใจไฟตูมกา
อ่า
มีอะไรอีกน้องมิ้น
และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมที่เราจะให้ดูในช่วงหน้าคือมหัศจรรย์ทางพระพุทธศาสนาที่จังหวัดยโสธรค่ะแล้วหาดูได้แค่วันออกพรรษาเท่านั้นด้วย
เออ ครับ อืม อ่า ครับ ว้าวน่าสนใจ
และมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นด้วยค่ะ
อาจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับผม
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
โอ้ละนอเพลินใจกับไฟตูมกา อยู่วัดบูรพาภูมิปัญญาอำเภอเมืองเฮา วันออกพรรษา มาฟื้นฟูของเก่า ของดีอีสานบ้านเฮาภูมิลำเนาน่าภาคภูมิใจ โอ้ผลตูมกา ไม้ป่าอยู่ตามดงดอนเคยมีมาแต่เก่าก่อนป่าดงดอนไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นไม้ยืนต้นผลกลมไม่เล็กไม่ใหญ่เลือกผลต้องการเอาไว้ทำโคมไฟงามตระการตา มองหาผลเด่นเห็นว่าถูกใจเอาไว้ ควันเรือออกไปจอลวดลายตามปรารถนา ลวดลายต่างกันต่างคนเลือกสรรกันมา ล้วนแต่มีคุณค่าบูชาพระรัตนตรัย โอ้ละนอ โคมไฟเรียงรายเป็นสายข้างในมีเทียนจุดไว้ และไปแสงนวลสดใส โอ้เดือนเพ็ญงามเด่นคู่กันไป ช่างงามประทับใจลืมไม่ได้โคมไฟตูมกา
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับแม่สุวารีนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือพระครูปริยัติพลากรเจ้าอาวาสวัดบุรพาบ้านทุ่งแต้นะครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองยโสธรด้วยนะครับนมัสการหลวงพ่อนะคร
ชุมชนแชมเปี้ยน นมัสัการค่ะ
บ ครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้รับชมไปครับโอ้โหเป็นการแสดงรำที่สวยงามมากๆอธิบายให้ฟังหน่อยครับเรียกว่ารำอะไรแล้วก็ใช้เนื่องในโอกาสอะไรครับ
รำตูมกาค่ะ
ครับอ๋อรำตูมกา
เราส่วนมากเราจะใช้ในงานวันออกพรรษา
อ่า
จะเป็นในชาวชุมชนจะออกมารำตูมกากันและทุกคนก็จะถือโคมไฟตูมกาเหมือนกับที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ค่ะ
โคมไฟตูมกาก็คือที่เรา
แบบนี้
ตรงเห็นอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าฮะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ข้างหน้าเรานี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้เป็นโคมไฟตุงกาที่เป็นชุดบูชา
อ๋อแล้วมีโคมไฟตูมกาที่เป็นแบบ
ค่ะตัวนี้เป็นชุดบูชา
อุ้ย
ไมโครโฟนด้วย
เอ๊ะ
เออ ไม่ใช่อันนี้คือ
เป็นไฟฉาย
อ๋อ
แต่ ไฟฉาย
พูดถึงที่มาที่ไปถึงประเพณีนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ไฟตุงกาก็ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแต่ก่อนนี้เขาจะทำเป็นบูชาก็จะจุดเทียน
อืม
แล้วก็มาบูชาในวันออกพรรษาแล้วก็ทำมานานแค่ไหนใครเป็นคนทำก่อนเราก็คือบรรพบุรุษเป็นลักษณะของการตกทอดรุ่นต่อ
ค่ะ
สู่รุ่น
รุ่น อย่างเช่นรุ่นของเราก็คือรุ่นของแม่นี่ก็มาฟื้นฟูขึ้นในปี 2548
แล้วก่อนหน้านี้ประเพณีนี้เป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
ก่อน หน้านี้ก็คือ ใกล้ออกวันออกพรรษาก็เห็นโยม
ค่ะ
อืม
เขาเก็บลูกตุ้มกามาวันออกพรรษาก็เจาะ สองทาง ใช้ไฟสองทางเข้าไปที่ในวัด
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปกล่าวคำบูชา พระรัตนตรัยเสร็จ
อ๋อ
บางคนก็เก็บไป3 ลูก4 ลูกก็ไปห้อยไว้ตามที่เหมาะสมในวัดเมื่อหลวงพ่อเข้า มาบวชเป็นเณร
ค่ะ
หลังจากนั้นก็หายไปเลยหายไปประมาณ40 ปี
โอ
โอ้40 ปี
้
ได้กลับไปพัฒนาที่หมู่บ้านที่วัดบุรพา
ค่ะ
ครับ
ก็เลยนึกถึงประเพณีต่างๆเพราะเคยเข้ามาอบรมเกี่ยวกับการรักษาประเพณีอยู่ที่กรุงเทพนี่
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เอาไฟตุมกามาจัดทำในปี
อื
48 2548
ม
แล้วไอ้ลูกตูมกานี่เขาคือผลไม้ใช่ไหมคะ
นี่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 ผลตูมกาอย่างนี้นี่นี่
โอ้นี่คือตอนเล็ก
ผลสดเป็นอย่างนี้
เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่มีอยู่ทั่วไป
อันนี้คือมีอยู่ทั่วไปในชุมชนเหรอครับหรือว่าในประเทศไทยเรามีเยอะ
ถ้า ในประเทศไทยเรา
แต่อันนี้คือเป็นผลที่แห้งแล้วเหรอครับ
ที่แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
อ๋อแห้ง
ถ้าใหม่ๆนะ
ของปีที่แล้ว
อ๋อ
ถ้าใหม่ๆเราขูดเปลือกออกเอาเนื้อออก
ครับ
แล้วก็เอาหลอดไฟใส่
ครับ
มันจะเรืองแสง
อ๋อ
แสงจะนวลแล้วมันจะสุก
มันจะเรืองแสงเหมือน
นวลนวล
ค่ะ
เหมือน
นวล
พระจันทร์
เอาทีนี้อยากไปดูวิธีการทำละนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูว่ามันมีกี่แบบอะไรบ้างแต่ว่าอยากจะเห็นวิธีการทำ
ใช่ ใช่หนูก็อยากเห็นมากเลย
กว่าจะมาเป็นโคมไฟหรือเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เห็นฝั่งนู้นนี่
อ้าว
มีแบบว่าที่ว่าผู้เชี่ยวชาญ
เขารอเราแล้ว
รออยู่นะไปดูกันนะครับอธิบายหน่อยครับวิธีการทำเริ่ม
ไปเลยดีกว่าค่ะ
วิธีการทำเบื้องต้นก็คือต้องเอาเปลือกออก
ต้นจากยังไงบ้างครับ อันนี้คือผลสดใช่ไหมผลสดนะที่เราดูเมื่อกี้อ่ะเอาออกยังไงฮะ
ผลสด ครับผมใช่ครับ ใช้ช้อนครับ
เอาเปิด
อ๋อขูดออกขูด
ขูดจนให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วมันจะเป็นแบบนี้เหรอฮะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้คือลูกเล็ก
แต่ลูกเล็กเขาก็จะเปิดรูก่อนเปิดรูใช้สว่านเปิดรูตรงนี้
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้วก็เอาเม็ดที่อยู่ข้างในออก
อ๋อ
ทีนี้พอหลังจากเราล้างมาให้สะอาดเสร็จแล้วก็จะเป็นขาวแบบนี้
ต่อแล้วก็ค่อย
อืม
แล้วเราก็มาเขียนลาย
ว่าละเอียด
อ๋อนี่อาจารย์เจาะเลย
ลงไปเราอยากได้อะไรเราก็เขียนลาย
อ๋อคื
อ๋อ โอ
อการทำลาย้ก็คือต้องใช้วิธีการเจาะ
ค่ะคือเราคิดไว้ก่อน
แล้วต้องใช้สว่านเท่านั้นด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่คิดไว้ก่อนว่าเราจะใช้ทำลายอะไร
อ๋อ
ค่ะ
เราคิดไว้เราวาดไว้ก่อนเลยใช้ดินสอ
อืมครับ
แต่ถ้าคนที่เขาทำเก่งๆเขาก็จะมีอยู่แล้วเขา
อ่า
อ๋อ
มีในหัวอยู่แล้ว
ก็จะไม่เขียน
มีหัวอยู่แล้ว
ความเคยชินเหมือนบางครั้งเราทำลายนี้มาเอ้ยรอบหน้า
ค่ะ
เออ
เติมตรงนี้ดีกว่ามันจะ
เอ อ
ใช่
มาเลย
ใช่ใช่ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งนี่คือทำได้กี่แบบฮะ
เยอะเราเขียนลายไว้เยอะๆก็ได้เยอะครับ
อ๋อได้เยอะเหมือนกันถ้าเกิดเรามีแบบลายในหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแต่ละลวดลายนี่คือมีความหมายอะไรบ้างไหมครับที่เราทำเนี่ยฮะ
ใช่ครับ มันก็มีรูปของพระอาจารย์ก็คือรูปหัวใจบ่
รูปหัวใจ
หัวใจรูปหัวใจ
อื ม
รูปหัวใจ
กับลาย กลีบบัวบ่
กลีบบัวแล้วแต่ละลวดลายอย่างหัวใจกลีบบัวอะไรครับมีความหมายแฝงไหมครับหรือว่าก็คือเป็นแค่สวยงามเฉย
เป็น บัว คือเราคิดว่าดอกไม้ในการ ในบูชาดอกบัวน่ะเขาก็เลยเอาดอกบัวมาแทน
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
ร้อยดวงใจก็คือในเรื่องของการบูชา
ค่ะ
ทุกคนรวมตัวกันพร้อมใจทำเพื่อการบูชาก็คือ
ๆอ่
ค่ะ
หลายดวงใจ
า อ๋อหลายดวงใจ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเราทำลายมาแล้วก็อันนี้คือไปตั้งโชว์
ไม่ใช่ตั้งโชว์คือเราทำความเขาทำก็คือเป็นชุดบูชา
ค่ะ
ครับอ๋อชุดบูชา
ไปที่ตั้งโต๊ะหมู่บูชาว่าบูชาจุดไฟตุงกาบูชา
อ๋อตั้งไว้หิ้งพระ
อืม
ค่ะแล้วก็มีคำบูชา
เลย
ใส่ไว้ในชุดนี้ด้วย
โอ้
อืม
ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งประเพณีนะครับที่เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในโลกนะครับยังไงเดี๋ยวให้หลวงพ่อครับเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวประเพณีจุดไฟตูมกาหน่อยครับ
ค่ะ
ก็ขอเจริญพร สาธุชน ชาวพุทธและชาวต่างศาสนา เราสามารถที่จะเที่ยวงานไฟตุมกาวันออกพรรษาของวัดบูรพา ในวันที่ 27 28 29 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นงานหนึ่งเดียวของ โลกก็ว่าได้ปีนี้ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อที่จะให้ ลูกๆหลานๆญาติโยมสาธุชนไปร่วมเที่ยวงานที่วัดบุรพากันขอเจริญพร
ครับผมเชิญคุณแม่สุวารีด้วยครับ
ค่ะก็เชิญชวนทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่มีโอกาสได้เข้ามา ในช่วงวันออกพรรษาก็อยากให้เลือกยโสธรที่หนึ่ง
ครับ
ไปร่วมจุดไฟตุงกาแล้วก็ในช่วงตอนกลางวันเราก็จะมีการทำสาธิตแล้วก็ร่วมกันทำไฟตุงกาตรงนี้ด้วย
อื ม
กลางคืนแล้วก็จุดไฟตุงกาบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเพรียงกัน
ครับ อืม
หลังจากนั้นเราก็จะได้ชมรายการของกิจกรรมการแสดงของท้องถิ่น
อ่า
การแสดงไม่ว่าเป็นฟ้อนเป็นลำ
ครับ
ทุกกิจกรรมตรงนั้นก็คือเป็นของชุมชนของเราเอง
อืม
ก็อยากฝากไว้ในช่วงออกพรรษานึกถึงยโสธรก็เชิญค่ะช่วย
ครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพระครูปริยัติพลากรนะครับนมัสการครับรวมไปถึงแม่สุวารีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ประยงด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ และช่วงหน้านะคะมาพบกับกิจกรรมดีๆนะคะที่เปิดโอกาสสำหรับอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะคะได้มาโชว์ของดีโชว์ของเด็ดในกิจกรรมชุมชนแชมเปี้ยน challenge ห้ามพลาดค่ะ
คนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนนะครับกับช่วงนี้ชุมชนแชมเปี้ยน
ชุมชนแชมเปี้ยน
challenge นะครับที่เราเนี่ยได้มีผู้ที่ผ่านการออดิชั่นคัดเลือกนะฮะมาโชว์ความเป็นตัวเองแล้วก็มาเรียกได้ว่าโปรโมทชุมชนของตัวเองนะครับภายในหัวข้อของพื้นถิ่นต้องแวะมากินที่บ้านฉันนะครับสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือกก็จะได้เป็นสมาชิกในโครงการชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับแล้วก็จะมีโอกาสครับในการทำคอนเทนต์มาออกอากาศในรายการของเรานั่นเองนะครับและผู้ที่ผ่านคัดเลือกวันนี้เป็นใคร
เป็นน้องลิลลี่แซ่ตั้งค่ะคลิปของเขาจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม ครับ
ของพื้นถิ่น ต้องแวะมากินที่บ้านฉันลิลี่ จันชองค่ะ ผลิตของที่ระลึกตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ที่นี่นะคะจะมีผลไม้หมอนทอง มีหลายพันธุ์นะคะ ท่านเคยทราบไหมคะว่านกกระจิบนะคะ เป็นพันธุ์เก่า แล้วก็ กำปั่นเจ๊กนะคะ แล้วก็ที่ล่าสุดนะคะที่เราได้ลงทะเบียนและไว้แล้วนะคะ คือพญาหลงค่ะพญาหลงเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทานแล้วนุ่มละมวลนะคะ ต้องแวะมาให้ได้นะคะ ปีนี้หมดแล้วนะคะขนมปลายเป็นขนมของชาวชองนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถมาทอดมาทำแล้วก็ทานได้เลยร้อนๆค่ะ ค่ะร้านเด็ดในชุมชนนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เมื่อมาเขาคิชกูฏนะคะ ก็คือคิชกูฏฟาร์มค่ะคิชกูฏฟาร์มมีทั้งอาหารชองหลากหลายชนิดนะคะ ถ้าขึ้นเขาแล้ว แวะลงมาทานได้นะคะ เราเปิดทุกวันค่ะ
นี่อาหารพื้นถิ่นนะฮะของชาติพันธุ์ชองเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนี่เองนะครับ
โอ้ ประเด็นอะ
ยังไง
ไอ้เรื่องเหลืองอะ
อะไร
หอมหอมอะ
อะไรไม่หอมเลยอ่ะ
ลิ้วเหลียนอะไม่เห็นมีมาให้ชิมเลยอะ
<laughs> คือพูดถึงทุเรียนใช่ไหมเอ้ย
โอ้ กรอบนอกนุ่มในอุ้ย
นี่เสียดายเสียดายนะฮะไม่ได้มีมาให้ชิมนะฮะเพราะว่าเอาจริงทุเรียนหลายๆพันนะครับก็ต้องเขาเรียกว่าสั่งจองล่วงหน้าหรือว่าเป็นแต่ละฤดูกาลไม่เป็นไรชิมนี่ก่อนขนมปลายนะครับขนมปลายนี่เป็นขนมนะครับประจำชาติพันธุ์ชองนะฮะลองชิมดู
อ้าว อ๋อ
นี่ หอมนะ
กัดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นขนมที่คือใช้ในโอกาสพิเศษ
ใช่
นะครับของชุมชนใช่ไหม
ใช่ใช้เวลาทำบุญงานบุญสำคัญสำคัญค่ะเขาจะใช้ขนมอันนี้กันเพราะว่าเป็นขนมกินเล่นที่มีมายาวนานของคนชองมาเรียกว่า 100 กว่าปีได้เลย
อืม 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 โอ้นานมาก
นานมากๆ
โอ้ยรสชาติแบบกินเล่นได้แบบเพลินๆนะ
เพลินๆกินเล่นได้
ครับมีความหอมมะพร้าวกรอบๆนุ่มๆนะ
ใช่ค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะคะก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วสแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอของเราได้เลยนะคะแล้วก็อ่านดูรายละเอียดกดติดตามกดเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเพจ Facebook ชุมชนแชมเปี้ยนของเราได้เลยค่ะ
แน่นอนเลยนะครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับต้องขอขอบคุณมิ้นมากๆเลยนะครับนี่ที่มาสร้างสีสันให้กับรายการของเรานะสนุกสนานมากๆนะครับผมแต่ว่ารายการของเรายังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะฮะสัปดาห์หน้านะครับกลับมาติดตามกันใหม่นะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ชุมชน
5:30 นทางช่อง 5 HD แห่งนี้นะครับแล้วคุณจะเห็นว่าทุกๆชุมชนทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยมีดีแน่นอนที่นี่ที่เดียวในรายการของเรานะครับวันนี้ผมจะโลธนพัฒน์
และมินพุทธิดา
ขอตัวลาไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน